สวัสดีวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ ปี 2567 นะคะ วันนี้นะคะพามาดูตู้พระขนาดใหญ่ ใหญ่กว่านี้เราก็ทำมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวมาดูขนาดของอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ความยาว 176 นะคะ แล้วก็ความลึกตรงนี้นะคะอยู่ที่เมตรหนึ่งนะคะ ความสูงเนี่ยสูงทั้งหมดเนี่ยรวมเนี่ย2เมตร35นะคะ แต่ที่เราทำเคยสูงเนี่ยมัน2เมตร60เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมันจะเป็นบานเปิดนะ อันนี้เป็นงานที่ลูกค้าเขาสั่งทำมานะคะ ซึ่งเขาเน้นแบบเรียบๆเพราะว่าเขาไม่ชอบใช้ฝุ่นอ่ะอันนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าเราดึงออกได้ทั้งหมดนะคะ เนื่องจากว่าถ้าบางคนเนี่ยเก็บของที่มีขนาดสูงๆอย่างขวดน้ำมนต์ไซส์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถาดวางของไหว้นี่เป็นลิ้นชักนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วในส่วนของโต๊ะหมู่เนี่ยนี่มีไฟดาวไลท์2ดวงนะ จริงๆมันติดต้องติดกระจกนะ แล้วก็เปิดทางด้านหน้านะคะ แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ นอกจากมีลิ้นชักตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ยังมีลิ้นชักอีก 3 อันนะ เดี๋ยวพอเวลาเปิดกระจกตรงนี้นะ แต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้ติดมือจับนะ อันนี้มันคือลิ้นชักนะ3อันตรงนี้คือลิ้นชักนะคะคุณผู้ชม ส่วนอันนี้ความลึกของ3ตัวหลังเนี่ยลึก 12 นิ้วนะ ความกว้างความยาวยังไม่ได้วัดนะคะ เดี๋ยวไงไปดูในเว็บไซต์เลยนะคะ แค่บอกขนาดคร่าวๆว่าสูงเนี่ยทั้งหมดเนี่ย235หน้ากว้างตรงนี้นะซ้ายไปขวาตรงเนี้ย176 ความลึก 1 เมตรนะคะ ต้องการใหญ่กว่านี้ก็ได้เลยนะคะ มาเลยที่ร้านบ้านปัญญานะคะ 0984287619 add ไลน์ก็ @teak เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึง แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วพบกันที่ร้านบ้านปัญญานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน มีความสุขทุกท่าน มีความเจริญกับพระไหว้พระสวดมนต์ทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ